อะไรอะ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 เทาลัมโบหน่อยครับ วัดบูทตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
วัดบูทตัวหนึ่งก็โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
เอ้ย ลำนี้35เลยป่ะ หน้า3หลัง5เลยไหม
ตัวนี้อย่างหล่อเลย
ยังหล่อเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวลงไปดูทรงกันครับผม
น่า หล่อจริง หล่อจริงจริง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเทาแลมโบครับ หูย SSR สีขาวครับอันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็น FC เมืองจันทร์ได้ข่าวว่าน่าจะไปอ้วนจูเนอร์ต่อครับ น่าจะเป็น map กล่องแล้วก็แก้วาล์วก็เป็น 1.9 เนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นเดียวนะครับตัว4ประตูแต่ลูกค้าชอบโทนสีขาวว่าก็เลยอยากมาทำให้ทุกคนดูว่า สีขาวก็หล่อนะ สีขาวมันก็ดูสวยมันดูคลีนดีอ่ะ สวยอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว SSR นะครับ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ เป็นงานโปรแม็กนะฮะ คืองานโปรแม็กทุกคนจะดูนะฮะเบ้าตรงนี้จะต้องลึกครับเนี่ยถ้า SSR ตัวนี้เบ้าตัวนี้ต้องลึกครับลึก ลึกแล้วสวย ส่วนตัวนี้นะฮะ สเต็ปหน้า3หน้า3หลัง5ยาง Racing King ครับก็หน้ายางน่าจะเป็นตัว265 35 18ยางหลังก็น่าจะเป็นตัว315 30 18โอ้ยมันหล่อว่ะนี่วัยรุ่นนิ้วสอด นี่เดี๋ยวดูเฮ้ย3นิ้วนะแม่งโอ้โหฟิตอ่ะ ฟิตอ่ะ ฟิต3นิ้วสอดเอา3นิ้วสอดแล้วกันฟิตอ่ะสวยอ่ะก็เป็นสเต็ปที่ สายเตี้ยนะก็คือเนี่ยฮะทรงเดียวกับรถน้าเลยครับก็ ท่อหน้าเพานะท่อหน้าเพา1ใบแมงสังมั้ง ท่อหน้าเพาแล้วก็ โช้คหลัง1คู่นะฮะคือจริงๆนะทุกคนนะถ้าเกิดจะโหลดแบบลักษณะนี้นะ น้าแนะนำให้ใส่โช้คหลังสัก1คู่พอจบแน่นอน ตัวนี้ยังไงก็เอาอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเราโหลดเตี้ยขนาดนี้นะครับถ้าไม่มีโช้คหลังเลยก็ มันก็ค่อนข้างที่จะขับลำบากนะครับก็แนะนำให้ใส่โช้คหลังก่อนมีงบแล้วก็มาเติมโช้คหน้านะครับยังไงก็จบแน่นอนเพราะว่ารถมันตุกเตี้ยเตี้ยเตี้ยเยอะ บางคนว่าเอ้ยเตี้ยแล้วปุ๊บมันจะขับดีไหม ถ้าไม่มีโช้คก็ลำบากแน่นอนครับแต่ขับได้ไหมได้ครับเพราะว่ามันก็จะกระแทกแต่ถ้าใครจะ ชอบความเตี้ยนะครับก็แนะนำให้ใส่สักชุดหนึ่งสักคู่หนึ่งก็ได้ครับคู่หลังเนาะ โดยรวมๆแล้วเฮ้ยมีแก๊ปด้วยนี่หว่า ใส่แก๊ปมอนซ่านี่อีกอันหนึ่งหล่อว่ะ เอ้ยตัวสีนี้ถ้าใส่แก๊ปแล้วมันสวยนะ โอ้โหนี่จบหล่อเลยครับก็เป็นทรงสเต็ปหน้า3หลัง5นะครับทุกคนก็ ดูเป็นแนวทางไว้ครับก็ วันนี้น้าก็มาทำให้ดูว่า ตัวเทาแลมโบใส่ล้อสีขาวโหลดเตี้ย สเปคเป็นไง โอ้โหสุดอ่ะก็เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนดูนะครับก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะด้วยครับเดี๋ยวนะก็จะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะ ทำทุกๆวันเลยอะทำแบบนี้เนาะ ตุ้ยเตี้ยมั่งสูงมั่ง MU-X มั่งสไตล์เราเนาะทำแบบคือทำแบบสไตล์เราดีกว่าคือแต่ทุกคนดูก็คือแต่งสไตล์ใครสไตล์มันดีกว่านะก็เป็นสไตล์ของนะทุกคนก็เป็นสไตล์ของทุกคน ตังเราครับชอบของเราครับเงินของเราครับชอบอันไหนเอาอันนั้นครับอย่าไปฟังคนอื่นนะ ชอบอันไหนเอาอันนั้นตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับขอบพระคุณมากครับ